วันนี้ไปอยู่ที่ร้านต่อขนตาลำลูกกาคลองสามนะคะ บุ๋ม Eyelash Salon นะคะ ก็ต่อขนตาได้สวยงามและใกล้บ้านไปด้วยนะคะ ตอนเช้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งปัดมาสคาร่าบางทีตอนเช้ารีบออกจากบ้านเนอะลูกค้านัดแต่เช้าเช้าโดดเลยก็ถือว่าช่วยเร่งได้เยอะไม่ต้องแต่งหน้าเยอะแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยนะคะ ที่เนี่ยขนตาที่เป้ต่อจริงๆเป้ต่อแค่ราคา แปดเก้าเก้า แต่ด้วยความน้องเขาแบบใส่ให้เยอะมากนะคะ เป้เลยทำรีวิวร้านให้เลยนะคะ เพราะว่าของดีต้องบอกต่อละกันนะแล้วก็น้องเจ้าของร้านนิสัยดีมากนะคะยังไงก็ถ้ามาที่เนี่ยถ้าเป็นคนย่านแถวรังสิตเนี่ยให้โทรมาจองก่อนละกันนะคะ ก็เดี๋ยวเป้จะ search เข้าไปใน Google นะคะ เดี๋ยวตามชื่อร้านต่อขนตาลำลูกกาคลองสามบุ๋มอแลชนะคะ แล้วก็โทรมาจองคิวกับน้องเขาได้เลยนะคะ ก็มีราคาตั้งแต่ แปดเก้าเก้า ก็คือเนี่ยอันเนี้ยของเป้ที่เห็นที่ตาเป้เนี่ยคือ แปดเก้าเก้า เองนะคะ แต่น้องเขาใส่ซะเต็มเต็มสุดเลยนี่น้องเจ้าของร้านนะคะ น่ารักมากๆเลยก็แนะนำแล้วกันนะคะ สปอนเซอร์เป้ไม่มีเลยสักบาทนะคะ ยังไงก็ไปก่อนแล้วกัน ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีค่ะ